สวัสดีครับผมจากโกเกษตรอีสานนะพี่น้องครับ วันนี้นะครับสิพาพี่น้องครับ มารองพื้นนะครับรองพื้น ด้วยปุ๋ยหมักนะครับผม นี่ครับปุ๋ยหมักตัวนี้กรอกมาแล้วนะครับมีอยู่3ถัง อันนี้เป็นสูตร หอยกับปลานะครับหอยปลา ตัวนี้ก็จะเป็นพลังใบไม้สีเขียวนะครับพลังใบไม้สีเขียว นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สูตรพลังผลไม้สีเหลืองนะครับผลไม้สุกนะครับ ก็จะมี3โตนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ ก็จะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผม นะครับผมก็จะใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น สูตร ปลากับหอยนะครับ ผมมีรองพื้นใส่หลายนะพี่น้อง ใส่หลายแห้งดีนะครับพี่น้องทำห่อใส่ปุ๋ยเป็นถุงเป็นถุงนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้ ปลาหอยผมใส่ไปขวดนึงเลยนะครับผม ตัวนี้ปลูก3ไร่เนาะพี่น้องเนาะปลูก3ไร่ ครับจากนั้นผมก็จะเอา ตัวสูตรใบไม้สีเขียวนะครับ พลังใบไม้สีเขียว ตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ นะครับ ใส่ลงไปจากเครื่องนึงนะครับอันนี้ ใส่ไปเครื่องนึง พลังใบไม้สีเขียวเครื่องนึงนะครับ โอเคครับผม ใส่เข้าไปเครื่องนึงละ แล้วก็ที่เป็นตัว ผลไม้สีเหลืองนะพี่น้องครับ นี่ครับผมนี่ นั่นที่ใส่อีกหน่อยคือไว้นะครับผลไม้สีเหลืองนี่ ที่เป็นข้าวสุกครับข้าวสุกพร้อมตัวนี้ ข้าวสุกมาเชอรี่นะครับกล้วยนะครับผม อันนี้ก็ใส่ไปเครื่องนึงคือกันครับ จากนั้นเขาก็ไปพ่นเลยพี่น้องใส่น้ำเติมเข้าไปให้เต็มแล้วก็ พ่นได้เลยนะครับ นี่เครื่องนึง ไว้นะครับ โอเคนะครับนี่ เป็นสูตรที่เขาจะพ่นลงไปนะ3ให้นี่ก็ประมาณจาก3เป้เป้น้ำ16 ลิตรนะครับประมาณ3หรือ4เป้ได้ครับผม ถ้าเขาอยากพ่นหนาเนี่ยก็ ใส่4ก็ได้4เป้ก็ได้หรือ3เป้แล้วแต่เขาย่างทัวปะทัวเนาะพี่น้อง โอเคนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งฉีดกันเลยนะครับ ผมก็ปรับหัวพุ่งนะครับ หัวพุ่งนะครับพี่น้อง กระจายไปเลยนะครับ จะได้วงกว้างนะครับผม3ให้เนี่ยเขาฉีดแป๊บเดียวนะครับ3เป้2-3เป้นะครับ นี่แหละครับเหมือนกับห้องว่านปุ๋ยนะพี่น้อง นี่นะครับผมก็สาดไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับนี่ ฉีดง่ายนะครับผม ใส่ง่ายนะครับผม การใส่ปุ๋ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ฉีดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหยังมันมีผลดีนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็ข้อดีของมัน ของปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ ที่สังเคราะห์แสง ที่บ่มักแสงเนาะพี่น้อง อันหนึ่งนะครับ พอมันลงไปในดินจั่งซี้ มันก็จะมุดลงไปเลยนะครับผม พอมันมุดลงไปแล้วมันก็ไปกัดกินอาหารนะครับ พวกเป็นแบคทีเรียนะครับ ที่เฮ็ดให้ดินแข็งเนาะพี่น้อง ที่เฮ็ดให้ดินแข็ง มันก็เป็นอาหารของมันนะครับ แล้วมันก็จะแพร่ขยายแตกเป็นหลาย แตกเป็นหลาย เป็นหลายโตนะครับ เป็นล้านๆ โต แล้วก็เป็นอาหารของพืชนะครับผม มันก็นำอาหารเข้าไปหาพืชพร้อมนะครับ นี่ข้อดีของมันนะครับ ปุ๋ยหมัก ที่เป็นหยังมันคือจั่งเห็นผลได้ไวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยเฮ็ดกัน มันก็เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็นี่แหละครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของเขาเนาะพี่น้อง นี่เป็นการรองพื้นนะครับ ตอนนี้ผมฉีดเป้ที่ 3 แล้วนะครับ 3 ไร่ เป้ที่ 3 ใกล้สิแล้วแล้วครับเนี่ย สุดตรงนี้แล้วครับ เป้ที่ 3 นี่ก็น่าจะมีเป้ที่ 4 เพราะว่าผมจะเอาให้มันทั่วๆ ไปอีก ให้หนาๆ ไปอีกครับ ผมก็จะฉีดแบบหนาๆ นะครับ ก็จะใช้ 4 เป้ต่อ 3 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ ก็งบประมาณนะครับ ถ้าให้ตีเป็นงบประมาณก็ โอ้ ผมเฮ็ด <laughs> บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ ถังหนึ่งผมหมักกับแค่ 20 บาท 30 บาทเนาะ ต่อถังหนึ่งผมหมักแบบถังใหญ่ๆ นะครับ มันก็ใช้ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใช้ยังบ่ถึงครึ่งถังนะครับ แต่ละถัง สาม สี่ ห้าถังผมหมักไว้เนาะพี่น้อง หลายสูตรหลายโตนะครับ เอามารวมกัน ก็นี่ครับผลดีของมันนะครับ พี่น้อง มันก็ดีนะครับ ประหยัดลดต้นทุนของเรานะครับพี่น้อง ก็เห็นผลก็เห็นกันอยู่เนาะ บ่แม่นเห็นกันอยู่ก็แบบทดลองให้เบิ่งกันนะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับผม มันก็ลดต้นทุนเราได้นะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเราได้อยู่ครับ มันก็สวยงามบ่แพ้ยูเรียนะครับ อันนี้เป็นการ ผมก็เอาแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์น่ะเขาฟัก นั่นเขานั่งฟักอยู่พุ้นครับ ผมก็แช่ท่อนพันธุ์ แล้วก็ตัวนี้ผมก็เอามาฉีดอีกครับ ฉีดใส่ลงพื้น รองพื้นนะครับผม นี่รองพื้น พอปลูกไปได้จากเกือบเดือนหนึ่ง พอโป่งใบดีๆ ผมก็สิใส่ทั้งฉีดพ่นทั้งใบอีกนะครับผม เอาครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นะครับผม ฝากไว้พี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปในการทำคลิปนะครับ ผมก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับผม มีอิหยังก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้สอบถามกันได้เนาะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตฉีดก่อนเนาะพี่น้อง จากโกเกษตรอีสานก็สวัสดีไปก่อนครับผม